และนี่ครับทุกคนฮะ ไอโคโคตรกัก อุสมานเดเบเล่ล่างบัลลังก์ดอครับผม โอ้โห กักชิบเป่ง คือแบบตันหนึ่งร้อยหกครับ มันควรเป็นร้อยแปดหรือไหมร่างบัลลังก์ดอนะเพื่อน ขนาดปีก่อนโรดี้ฮะยังตันหนึ่งร้อยหกเลยใช่ปะวะหรือหนึ่งร้อยห้าวะเออประมาณนั้นแหละนะฮะ ปีก่อนโรดี้ยังมาดีอะร่างนี้ครับ มันควรเป็นร้อยแปดแล้วเพื่อน และคือที่กักอย่างหนึ่ง skill ฮะ Visionary Pass กองหน้าฮัลโหล my friend กูละงึดหลายนะครับ และนี่ฮะ ดูค่าพลังกันหน่อยแล้วกัน หาช่องครับ เก้าสิบฮะ ball control แปดสิบแปด dribbling แปดสิบเก้า possession แปดสิบสี่ครับผม finishing เก้าสิบแปด นะ ยิงคมใช้ได้นะครับ แล้วลูก curve มา เก้าสิบสองโอ้โห finishing เก้าสิบแปด ลูก curve เก้าสิบสอง power kick เก้าสิบ เอา Blitz Curler มาก็ได้จริงๆอ่ะ ไม่เสียหายอะโค ถึงมันจะเกลื่อนอ่ะ Blitz Curler มายังดีกว่า Visionary Pass เพราะกองหน้ามันต้องจบสกอร์เพื่อนเข้าใจปะนะครับ speed เก้าสิบสี่ speed ต้น เก้าสิบเก้า ครับ มันเร็วอยู่แล้วฮะเดเบเล่ balance เก้าสิบหก ครับแล้ว stamina แปดสิบหก ครับผม อาจจะเป็นนักตัวหนึ่งที่วิ่งทะลุแบบทะลุทะลวงได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ถ้าใครมีร่างเก่าอยู่แล้วอ่ะ มันแบบมันหลอกแดกเงินอ่ะ ไอโคแม่งโคตรเหลี่ยมพูดจริงนะครับ และ skill พิเศษนะฮะ Momentum Dribbling กับ Visionary Pass Momentum Dribbling เนี่ยนี่พอเข้าใจได้ครับ แต่ Visionary Pass อ่ะ คือกะเอามาแบบหน้าหน้าคู่หน้าสามแบบนี้เหรอ เอามาถ่ายแบบจะถ่ายอะไรอะจ่ายให้เพื่อนสวยๆนี่เหรอถ้าคิดแบบนี้มัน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 ก็ดีฮะ แต่คือแบบมันกักไปหน่อยเพื่อน Phenomenal Finishing อย่างเนี้ยมันก็ควรมานะครับ ใช่ป่ะ เอา Phenomenal Finishing มาคู่กับ Momentum Dribbling ก็ยังดีฮะ หรือคู่กับ Blitz Curler ก็ได้ ถึง Blitz Curler มันจะเกลื่อนอะแต่ผมว่ามันก็ดีกว่า เพราะว่ามันคือตัวจบสกอร์ฮะ เผื่อใครอยากเล่นปีก อยากเล่นแบบหน้าเดี่ยวเนี่ยเดมเล่จะได้เล่นได้นะครับผมใช่ป่ะเอาเดี๋ยวผมลองเอาเทียบกับอีกร่างหนึ่งให้ดูนะ อันนี้คือร่างเก่าทางซ้ายนะครับ ร่างใหม่ทางขวานะเพื่อน ดู นี่ครับ มันแต่งนิดแต่งหน่อยอ่ะ แต่มันเพิ่มอ่ะ คือมันกะให้คนเปิดอ่ะ แล้วจะกะกินเงินแบบนั่งชิวๆอ่ะเนี่ย เฮ้ย คนเล่นจะตายห่าแล้วโค เห็นใจกันหน่อยดีวะ <laughs> ดูครับ เนี่ย ค่าการหาช่องอ่ะ ต่างกันสี่อันนี้ถือว่าเยอะอยู่ แต่ร่างแรกมาให้น้อยมากนะฮะ เรื่องการหาช่องนะครับ นะฮะ ดูต่อไปคือมีอะไรวะ เนี่ยต่างกันหนึ่งต่างกันสองอันเนี้ยฟรีคิกต่างกันห้ามาเพื่ออะไรห้าห้าแต้ม ไม่มีประโยชน์ครับฟรีคิกอะนะฮะ finishing ต่างกันสองเนี่ยสำคัญสำคัญน่ะ ปั่นโค้งต่างสองนะ มันแต่งแบบพวกค่าพลังสำคัญสำคัญน่ะ ต่างกันสองนะครับ เดี๋ยวดูค่าพลังเกมรับต่างกันสามสองสิบห้าต่างเยอะปะล่ะ แต่ค่าพลังเด็ดๆ finishing ลูกปั่นโค้งต่างสองฮะ มันเหลี่ยมแค่ไหน